วันศุกร์เนี่ยทองคำนะครับมันขึ้นลงแบบใจหายใจคว่ำเลยนะครับสำหรับคนที่ตั้ง stop loss นะครับก็น่าจะโดนตลาดเนี่ยหลอกกินขาขึ้นขาลงเลยนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับมีทั้งทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับรวมถึง Gold Spot นะครับที่เทรดเป็นดอลลาร์แบบ USD ต่อออนด้วยนะครับก็ถ้าเกิดคลิปดีๆครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับวันศุกร์เนี่ยทองคำนะครับมันขึ้นลงแบบใจหายใจคว่ำเลยนะครับขึ้นปู๊ดลงป๊าบเลยนะครับภายในเวลา1ชั่วโมงนะครับโดยปรับตัวเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยครับได้ที่ราคา 2,320 เหรียญนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาเนี่ยต่ำสุดเนี่ยได้ที่ราคา 2,277 เหรียญนะครับก่อนที่จะมีการเด้ง rebound นะครับ ขึ้นมานะครับแล้วก็ปิดตลาดเนี่ยที่ราคา 2,301 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 36.72 บาทต่อดอลลาร์นะครับค่าเงินบาทเริ่มแข็งขึ้นแล้วนะครับราคาทองแท่งนะครับก็ เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 39,950 จนถึง 40,050 บาทต่อบาททองนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับน่าจะมีคนโดนตลาดทองคำนะครับสับขาหลอกพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ ตั้ง stop loss นะครับก็น่าจะโดนตลาดเนี่ยหลอกกินขาขึ้นขาลงเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยราคาก็กลับมาปิดตลาดที่ราคาตรงกลางเหมือนเดิมนะครับก็เท่ากับว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์นี้นะครับทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มเคลื่อนไหวอย่างไรกันนะครับ แผนการซื้อขายทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ 6 ถึง 8 พฤษภาคม 2567 นะครับมีดังนี้นะครับ ผมขอเริ่มต้นจากคนที่ซื้อขายทองคำนะครับแบบ Gold Spot นะครับหรือแบบ USD ต่อออนนะครับหรือว่าเป็นแบบ XAU ต่อ USD ก่อนนะครับภาพรวมเลยนะครับเทรนทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับแต่ว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยตอนนี้มันเสียสมดุลนะครับจึงทำให้ราคาทองคำนะครับที่ผ่านมา 1-2 วันเนี่ยมันมีอาการแบบ sideway นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันพยายามที่จะดีดตัวเนี่ยขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางให้ได้นะครับตอนนี้นะครับจดเอาไว้เลยนะครับว่าจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,320 เหรียญนะครับถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถผ่านด่าน 2,320 เหรียญขึ้นไปได้นะครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับทองคำก็จะปรับตัวขึ้นต่อกันยาวๆนะครับเป้าหมายกำไรในกรอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 2,340 จนถึง 2,345 เหรียญนะครับ แล้วก็กรอบที่2นะครับ อยู่ที่ราคา 2,355 จนถึง 2,360 เหรียญนะครับ โอเค อ่ะแต่ถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 2,320 เหรียญไม่ได้นะครับ ก็เราก็จะได้เห็นราคาทองคำนะครับเป็น new low นะครับก็คือต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงต่อนะครับ ไปถึงราคา 2,260 จนถึง 2,265 เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็ 2,250 จนถึง 2,255 เหรียญเนี่ยในกรอบที่ 2 นะครับ ต่อมานะครับ วันนี้นะครับผมจะให้จุดเข้าซื้อ buy นะครับ เอาไว้นะครับ ยังไงจดเอาไว้เลยนะ จุดเข้าซื้อ buy นะครับ หรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเนี่ยนะครับ ให้ตั้งไว้ที่ราคา 2,304 เหรียญนะครับ 2,308 เหรียญ 2,313 เหรียญ แล้วก็ 2,320 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันสามารถผ่านขึ้นไปได้ทั้ง 4 ด่านนี้เลยนะครับ ก็ทองคำครับก็จะขึ้นต่อกันแบบยาวๆนะลุ้นทองคำขึ้นต่อนะครับ แล้วไปปิดกำไรนะครับที่ราคา 2,330 จนถึง 2,335 เหรียญนะครับ ฟันกำไรชัวร์ๆตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับ รอทองคำนะครับ ย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ที่ราคา 2,292 2,285 2,275 แล้วก็ 2,262 นะครับ ถ้าลงมามากกว่านี้นะครับ ให้หยุดการเปิดซื้อ buy ไว้ก่อนนะครับ ส่วนคนที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับ เพื่อต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าต้องการจะตั้งเปิดขาย sell stop รอนะครับ ก็ ให้ตั้งราคาไว้ที่ราคา 2,294 2,282 แล้วก็ 2,263 นะครับ ถ้าหลุดลงไปได้นะครับ ก็กินกำไรเป็น step แบบนี้ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,263 ได้ด้วยนะครับ ไปกินกำไรยาวๆที่ประมาณ 2,250 จนถึง 2,255 เหรียญได้เลยนะครับ ถามว่าตอนนี้เปิดขาย sell ได้ไหมนะครับตอบเลยครับทำได้นะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าเปิดขาย sell ตอนนี้แล้วราคาทองคำเนี่ยมัน rebound นะครับ ไปผ่านด่าน 2,320 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็ให้ยอมแพ้หรือว่าตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยราคาป้วนเป็นที่ราคา 2301 นะ ถ้ามันขึ้นต่อแล้วอยากเปิดขาย sell ก็เปิดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เล่นตามเทรนขาลงระยะกลางบวกยาว แต่ว่าถ้าเกิดทองคำผ่าน 2,320 เหรียญได้เนี่ยนะครับ ทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับ ยังไงก็ควรจะตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ เพื่อ อาจจะไป sell ที่สูงกว่านั้นก็ได้นะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยละกันนะครับ ก็ กรอบทองคำ Gold Spot ตอนนี้นะ มันก็ถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งกรอบทองคำใน 2-3 วันนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเคลื่อนไหวที่ประมาณ 2,290 นะครับ จนถึง 2,320 เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าโดยส่วนตัวนะครับ ผมเน้นว่าให้เสี่ยงเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทรนขาลงอยู่ก็ตาม แต่ว่าเทรนขาลงระยะกลางตอนนี้มันเสียสมดุล ฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวผมแล้วแนะนำว่าเสี่ยงเปิดซื้อ buy ไว้ก่อน แต่ถ้าทองคำหลุดต่ำกว่า 2,290 เหรียญลงมาได้ ค่อยยอม stop loss ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ ก็เป็นอันว่าแค่นี้สำหรับคนซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot นะครับ อ่ะ ต่อมา สำหรับคนเล่นทองแท่งนะครับ 96.5 นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ตามนะครับ วันนี้ทองแท่ง ยาวนิดนึงนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะว่าวันนี้แบบละเอียดยิบเลยสำหรับทองแท่งนะครับ เอาภาพรวมก่อน สำหรับคนซื้อขายทองคำแท่ง 96.5 อยู่เนี่ยนะครับ ทองแท่งนะครับยังเป็นเทรนขาลงอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นขาลงแบบเต็มตัวด้วยนะครับ แต่มีความเป็นไปได้นะครับที่ราคาทองคำแท่งนะครับ มันจะ rebound นะครับขึ้นได้นะครับ โดยที่กรอบแรกเนี่ยที่มันจะ rebound ขึ้นไปนะครับ ก็ อยู่ที่กรอบราคา 40,100 จนถึง 40,150 บาทต่อบาททองนะครับ เอาจุดนี้ให้ได้ก่อนละกันนะครับ คือถ้ามัน rebound ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้ว มาได้ที่กรอบประมาณ 40,100 ถึง 40,150 เนี่ยนะครับ ใครที่พอมีกำไรนะครับ ตัดกำไรออกไปก่อน เหตุผลคือ ตัวแปรสำคัญเนี่ยของทองคำแท่งเนี่ยว่ามันจะขึ้นต่อได้หรือไม่ได้ อยู่ที่จุดๆเดียวเลยก็คือ 40,200 บาทนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดราคาทองคำแท่งเนี่ยมัน rebound ผ่าน 40,200 บาทขึ้นไปได้ ใครอยากซื้อเพิ่ม อยากซื้อตามซื้อไปเลยนะครับ เพราะมันจะส่งสัญญาณว่ามีแรงซื้อ buy นะครับกลับเข้ามานะครับ ราคาทองแท่งเนี่ยจะถูกปรับตัวขึ้นต่อนะครับ จะมีแรงหนุนเข้ามาเนี่ยขึ้นต่อเนี่ยไปได้ถึงระดับ 40,400 จนถึง 40,500 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ แต่ จุดที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้เนี่ยอยู่ที่ด่านเดียวเลยก็คือ 40,600 บาทนะครับ ถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้นะครับ ทองคำทะลุ 40,600 บาทขึ้นไปได้ โอเค ทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นเต็มตัว ฉะนั้นคนที่ติดดอยที่ 1,000 ขึ้นไปนะครับไม่ต้องกลัวแล้วนะครับทองคำก็จะปรับตัวขึ้นไปถึงตรง 41,000 ได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าภายใน 2-3 วันนี้ทองคำยังไม่ผ่าน 40,600 บาทนะครับ ราคาทองคำครับมันจะปรับตัวลงต่อนะครับไปได้ถึงระดับราคาประมาณ 39,600 จนถึง 39,700 บาทในกรอบแรกนะครับแล้วก็ 39,300 จนถึง 39,400 บาทเนี่ยในกรอบที่ 2 แล้วก็กรอบสุดท้ายครับที่คำนวณได้ครับจะลงไปต่ำสุดที่ประมาณ 39,100 จนถึง 39,200 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ สำหรับคนเล่นทองแท่ง 9.5 ผมให้จุดเข้าซื้อบายนะครับดังนี้นะครับ ไม้แรกนะครับให้ตั้งซื้อที่ราคา 40,100 บาท แล้วถ้าออเดอร์ติดไปรอกินกำไรที่ 40,250 ไม้ที่ 2 ตั้งซื้อที่ 40,300 ถ้าออเดอร์นี้ติดไปกินกำไรที่ 40,450 บาท แล้วก็ไม้ที่ 3 ครับตั้งซื้อที่ 40,500 ถ้าออเดอร์นี้ติดไปรอกินกำไรครับที่ราคา 40,650 บาทต่อบาททองนะครับ แต่ ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมันย่อลงมานะครับแล้วใครอยากจะช้อนซื้อนะครับใครต้องการเปิดซื้อบายนะครับให้รอราคาทองคำครับย่อลงมาที่ 39,800 39,600 แล้วก็ 39,500 บาทนะครับสุดท้ายให้อีกไม้หนึ่งคือ 39,300 บาทด้วยนะครับถ้าย่อลงมาก็ช้อนซื้อได้เรื่อยๆนะครับ ถามว่า ทองคำแท่งตอนนี้เล่นฝั่งขายเซลล์นะครับเก็งกำไรขาลงมาได้ไหมนะครับบางคนมีคำถามถามว่าไอ้เล่นขาลงเล่นยังไงนะครับสำหรับคนเล่นทองแท่งแบบซื้อหน้าร้านนะครับอันนี้อาจจะทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อขายทองแท่งออนไลน์เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าทองคำเนี่ยมาเล่นขาลงได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะเล่นฝั่งเปิดขายเซลล์นะครับทำได้ไหมตอนนี้ตอบเลยทำได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า ถ้าทองคำผ่านด่าน 40,200 บาทขึ้นไปได้นะครับควรจะ stop loss หรือตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่าน 40,200 ขึ้นไปได้นะครับทองคำน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงมีแค่นี้สำหรับคนที่ซื้อขายทองคำ Gold Spot แล้วก็ทองแท่ง 9.5 นะครับอ่ะจบแล้วนะครับผมมาอัปเดตให้นะครับในอาทิตย์นี้นะก็เดี๋ยว 2-3 วันนี้นะครับทองคำนะครับน่าจะเป็นไปตามแผนที่ผมบอกแหละนะครับคาดว่า แผนวันนี้ถูกต้อง 90% เลยนะครับไม่น่าคลาดเคลื่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันพุธนะครับผมจะมาอัปเดตในคลิปเฉพาะกิจให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอนไหนจะได้รับฟังข้อมูลทันทีนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปเฉพาะกิจวันพุธครับสวัสดีครับ